อาเมน สรรเสริญพระเยซูเจ้านะในเช้าวันนี้ก็ได้เปิดเผยเรามองเห็นถึง เมื่อพระเจ้าได้ทรงปรากฏแก่อับราฮัมโดยการปรากฏของพระองค์ได้ทรงถ่ายเท ซึมซาบซาบสร้างความเชื่อเข้าสู่ภายในอับราฮัม อับราฮัมก็เลยมีความเชื่อเมื่อมีความเชื่อเนี่ยเขาก็ต้องสำแดงออกในการดำเนินชีวิตหนึ่งก็คือเขาก่อตั้งแท่นบูชา เพื่อถวายเครื่องบูชาสองเนี่ยเขาก็ดำเนินชีวิตอยู่ในกระโจม โอ้พระเยซู แท่นบูชาเนี่ยคืออะไรฮะเป็นสถานที่ที่เรา ถวายเครื่องบูชาทั้งหลาย เป็นสถานที่ที่เราติดต่อกับพระองค์สามัคคีธรรมกับพระองค์ เป็นสถานที่ที่เราจะต้องมีการสิ้นสุดนะโดยแท่นบูชานี้ เครื่องบูชาที่ถวายเนี่ยแน่นอนในพันธสัญญาเดิมเนี่ย เครื่องบูชาทั้งหลายเนี่ยมันมีตั้งห้าอย่างเนี่ยเครื่องบูชาพื้นฐานไม่ว่าเป็นเครื่องบูชาเผาเครื่องบูชา ธัญญาหารเครื่องบูชาสันติสุขเครื่องบูชาไถ่บาปเครื่องบูชาไถ่การล่วงละเมิดเป็นต้นนะ เครื่องบูชาบางอย่างเนี่ยเมื่อถวายเนี่ยก็คือเผาหมดเลยอย่างเช่นเครื่องบูชาเผาเนี่ยก็เผาหมดเลยไม่ไม่เหลืออะไรเลยกลายเป็นเถ้าถ่าน ถวายแด่พระเจ้า อันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะครับว่าเครื่องบูชาเนี่ยอย่างเช่น ในโรมบทที่สิบสองเนี่ยข้อหนึ่งบอกว่า เปาโลเนี่ยวิงวอนเราทั้งหลายให้ถวายร่างกายของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ ไอ้เครื่องบูชาตรงนั้นก็คือเครื่องบูชาเผานะ แล้วก็คือเผาหมดถวายหมด เพราะว่าเราเป็นของของพระองค์นะ เราไม่ใช่เจ้าของกายนะ เราต้องถวายทั้งหมดของเราให้กับพระองค์บนแท่นบูชา นี่คือการปฏิบัติที่สมเหตุสมผลนะพระวิว เอเมนนะ มันสมเหตุสมผลนะฮะเราต้องเราต้องทำความเข้าใจว่าทุกอย่างของเราเนี่ยมันไม่ใช่ของของเรา เหมือนกับโยบเนี่ยโยบก็ก็ เจอการทดสอบ เขาพูดคำหนึ่งว่าข้าพเจ้ามาตัวเปล่า มือเปล่าเนี่ยก็กลับไปมือเปล่า สิ่งสารพัดเนี่ยพระองค์ประทานให้พระองค์ก็เอาคืน พระองค์สมควรได้รับการสรรเสริญ อันนี้เราต้องมีการมองเห็นนะ แต่มันไม่จำเป็นต้องให้พระองค์มายึดคืนแบบนั้นนะ จริงๆเนี่ยเราต้องมาถวายด้วยใจสมัครเลยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าชอบพระทัยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างต้อง ของของเราทุกอย่างเนี่ยต้องผ่านแท่นบูชา เอเมนต้องมอบถวายนี่มันเป็นผลมาจากความรอดนะความรอดที่เข้ามาแล้วเป็นความรอดที่ทรงมหิทธิฤทธิ์เหมือนเมื่อเช้าที่เราได้อ่านซักคายตัวอย่างของซักคายเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะทรัพย์สมบัติกึ่งหนึ่ง แจกจ่ายขายแจกจ่ายคนอนาถาคนจน ฉ้อโกงผู้ใดใช้ไปสี่เท่า พูดง่ายๆว่า โดยโดยการเป่าประกาศเช่นนี้แล้วก็เข้าสู่ภาคปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยก็คือ ซักคายเนี่ยจากเศรษฐีเนี่ยกลายเป็นคนล้มละลายเลยฮะไม่เหลืออะไร เพราะว่าที่ไปโกงเขามาเนี่ยก็ก็ทรัพย์ทรัพย์สินเขาส่วนใหญ่โกงเข้ามาทั้งนั้นนะแล้วคราวนี้ต้องโกงมาหนึ่งเท่าแต่ต้องชดใช้สี่เท่ามันจะไปเหลืออะไรพี่น้อง ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าไอ้พี่น้องวสันต์พูดอย่างนี้ผมไม่กล้าพาพี่น้องผมมาเชื่อพระเยซูเดี๋ยวล้มละลายกันหมด โอ้พระเยซู แต่ว่าเราได้พระคริสต์อ่ะ เราได้ทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่า ซึ่งสะสมไว้ในสวรรค์น่ะที่ดำรงถึงนิรันดร์นะฮะ แต่ยังไงก็ตามนะ สิ่งที่เราถวายแก่พระเจ้าไปเนี่ยมีบางอย่างพระองค์ก็อนุญาต ให้คืนมาหาเราอย่างเช่นเครื่องบูชาสันติสุขเนี่ยเวลาถวายเนี่ยมันไม่ได้ถวายทั้งหมดนะ มันมีบางส่วนก็เก็บไว้สำหรับปุโรหิตเก็บไว้สำหรับผู้ถวาย พวกเนื้ออะไรพวกบางส่วนน่องอะไรเนี่ย ครับ ก็ยังสามารถเก็บไว้ได้ครับแต่ว่าต้องเก็บไว้ที่ไหนตรงนี้ว่าต้องเก็บไว้ที่ กระโจมนะฮะ กระโจมเนี่ยแปลว่าอะไรฮะกระโจมเนี่ยมันไม่มีฐานรากนะก็คือ ก็คือก็หมายความว่า สามารถยักย้ายเคลื่อนย้ายได้ทุกเวลา เพราะยังคำว่าเก็บไว้ในกระโจมเนี่ยจึงไม่ได้จึงหมายความว่ามันไม่ใช่ของเรานะ พระองค์ให้เราใช้นะฮะ แล้วพระองค์จะเรียกคืนเมื่อไหร่ก็ได้เป็นของของพระองค์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเมื่อสิ่งเหล่านี้สามารถเก็บไว้ในกระโจมก็หมายว่ามันไม่ยั่งยืนถาวรนะมันชั่วคราวแค่นั้นเอง ครับ แล้วเราต้องดำเนินชีวิต โดยไม่ให้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้สิ่งของเหล่านี้มาแตะต้องใจของเรานะ พระเจ้าจะเรียกคืนไม่เรียกคืนก็ดูตรงนี้ฮะถ้าสิ่งนี้มายึดครองใจของเราแตะต้องใจของเราเมื่อไหร่นะ พระเจ้าจะมีความจำเป็นนะที่ต้องเรียกคืนเหมือนกับโยบ โยบนี่ เขาเป็นคนที่ครบสมบูรณ์ก็บอกว่าครบสมบูรณ์ประพฤติตัวอะไรแยกออกละทิ้งการบาปหลีกหนีจากความบาปหรืออะไรเนี่ยเป็นผู้ชอบธรรม แต่ว่าทรัพย์สมบัติของเขาแต่ต้องใจเขา อย่างแน่นอนไม่งั้นพระเจ้าคงไม่เอาไป เอเมนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราต้องเราต้องเห็นอย่างชัดเจนนะ เรา ทุกสิ่งของเราเนี่ยเป็นของพระองค์โดยเฉพาะในพระคัมภีร์โรมบทที่สิบเอ็ด ก็เท่าไหร่ข้อสามสิบหกจะมีสิ่งสารพัดเป็นมาจากพระองค์โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ สารพัดทุกอย่างของเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากเราเองมาจากพระองค์เพราะเรามาตัวเปล่า เราเกิดมาตัวเปล่าเราไม่มีอะไรเอาติดตัวมา พระองค์ก็ให้เรา ให้บางสิ่งบางอย่างแก่เราเราต้องเอาไว้เราต้องเก็บไว้ในกระโจมหลักการของกระโจมก็คือหมายความว่า ชั่วคราวไงก็คือยักย้ายได้ทุกเวลา ไม่ไม่ไม่ปักหลักถาวร เราอย่าได้ทำไปทำมาเนี่ยเหมือนกับโยบกับไม่ใช่ โลดกับภรรยาของเขาเนี่ยปักหลักถาวรอยู่ที่เมืองสโดมเลย แต่อับราฮัมไม่ได้ปักหลักถาวรไม่ใช่เมือง อับราฮัมไม่ได้อยู่ในเมืองนะในโลกนี้ไม่ใช่เมืองของเรา อับราฮัมรอคอยเมืองก็คือเมืองเยรูซาเล็มใหม่ เขาเขาเขาดำเนินชีวิตในกระโจมฮะ ซึ่งต่างกันโลดโดยสิ้นเชิงไม่งั้นโลดในที่สุดเนี่ยก็ ก็ก็เจอผลลัพธ์อย่างที่ว่าภรรยากลายเป็นเสาเกลือไป โอ้พระเยซูเจ้า สโดมก็ถูกทำลายถูกเผาด้วยไฟนะทรัพย์สมบัติเขาไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวมาตัวเปล่าเลยวิ่งออกมาเอาตัวรอดเก่งแล้วฮะ โอ้พระเยซูเจ้า ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเป็นคริสเตียนเราไม่เหมือนชาวโลกนะเราจำต้องมีการมองเห็น ในเรื่องนี้นะครับ เราต้องเดินตามรอยเท้าของอับราฮัมอันนี้เนี่ยมันโดยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยกำลังและความสามารถ โดยความเชื่อ ความเชื่อนี้สามารถทำการใหญ่ สามารถสั่งภูเขาให้เลื่อนไปในทะเลมันก็เลื่อนใช่ไหมครับ เรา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 เที่ยวไปสั่งภูเขาข้างนอกให้เลื่อนเลื่อนลงทะเลเราเคยสั่งไหมให้ ทรัพย์สิน ในธนาคารเราเลื่อนเข้าสู่ตู้ถวายในคริสตจักร เอเมน เคยมีความคิดอย่างนี้บ้างไหมครับ อันนั้นเนี่ยเป็นภูเขาใหญ่สำหรับเรายิ่งกว่าภูเขาใหญ่ข้างนอกอีกฮะ เลื่อนยากนะครับ ถวายยากนะฮะผมก็เห็นคนคนรวยๆหลายคนนะชักไม่ออกเลยฮะมีเงินก็จริงนะแต่ชักไม่ออกโอ้พระเยซูอันนี้เนี่ยมันเป็นการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ถ้าเรามองเห็นข่าวสารในเช้าวันนี้เนี่ยเราต้องรู้ว่าทุกสิ่งต้องอยู่บนแท่นบูชานะฮะมันไม่ใช่ของเราต้องเอาไปถวายให้แก่พระเจ้าหมดสิ้นนะครับเราถึงจะเป็น เหมือนกับอับราฮัมเนี่ยก็เป็นบิดาแห่งความเชื่อนะเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าแล้วก็ถ้าเราเป็นคริสเตียนในวันนี้ก็คือเราก็สามารถกลายเป็นผู้มีชัยชนะเอเมนครับมันไม่มีอะไรที่จะมาแลกกับเราเป็นกษัตริย์กับพระคริสต์หนึ่งพันปีและรับสุขพระองค์มานาที่ซ่อนเร้น ก็คือสิทธิบุตรหัวปีเนี่ยผู้มีชัยชนะมันมีสามอย่างใช่ไหมหนึ่งเป็นปุโรหิตอ่ะ สองเป็นกษัตริย์สามได้แผ่นดินสองเท่า ทรัพย์สมบัติก็คือการรับสุข ฝ่ายวิญญาณนะถ้าถ้าพูดถึงอันนั้น ก็เป็นฝ่ายวิญญาณในอาณาจักรพันปีนะสองเท่า เอเมนขอบคุณพระเจ้านะดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องตระหนักแล้วก็ชัดเจนในวันนี้นะเราต้องอธิษฐานพระเจ้าให้พระเจ้าเมตตาเราทุกอย่างเนี่ยเราต้องดำเนินชีวิตก่อนแท่นบูชาดำเนินชีวิตอยู่ในกระโจมเพื่อปฏิบัติพระเจ้าเพื่อติดตามพระองค์แสวงหาพระองค์เพื่อร่วมกันมาสร้างคริสตจักรพระกายของพระองค์มีเพียงคริสตจักรพระกายในที่สุดกลายเป็นเยรูซาเล็มใหม่เยรูซาเล็มใหม่เนี่ยก็คือเมืองนี้นะ เยรูก็คือฐานรากนะเป็นฐานรากที่มั่นคงซาเล็มก็คือสันติสุขแล้วก็เมืองนั้นเป็นเมืองใหม่สดใสใหม่นะไม่เคยเก่าแก่นิรันดร์ครับ ขอบคุณพระเจ้านะให้เราได้รับพระคุณพระพรแล้วก็มีการมองเห็นเช่นนี้นะสรรเสริญพระเยซูเจ้าครับอาเมน